เราก็หน้าตาน่ารักนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะครับ บอกแม็กกับเราก็ได้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ code ก็ได้ครับอย่าลืม
ได้เลยพี่มาได้ชิมได้จ้า
ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมอร่อยอร่อย ใหม่ๆกันทุกวันเลยครับ ขายเพียงไม้ละสามบาท
การสัมภาษณ์เป็นยังไงครับ งานงานนี้ให้ให้เกิดจากอะไรครับ ขอรบกวนหน่อยครับ
เกิดการ ทำให้เงินเงินหมุนเวียนแบบ ประชาชนทั่วไปครับ
ครับ แล้วก็ให้ให้งานที่นี่จัดจัดต่อไหมครับ
จัดต่อครับ
สนุกใช่ไหม
อะไรนะครับ
สนุกใช่ไหมกับงานนี้
สนุกครับสนุกคนเยอะครับ ทำให้แบบ คนทั่วไปมีมี
ครับ
มีธุรกิจอะครับ
ธุรกิจแบบนี้เสื้อมีไซส์อะไรบ้างบอกบอกกับทางทาง
มี
YouTube ไปหน่อย
มีไซส์ตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ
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 ฝากให้ฝากให้อะไรกับคุณผู้ชมต่างจังหวัดกับต่างประเทศมั่งครับอ่า
ทำให้ ก็อยากให้ อยากให้มาเดินงานกันเยอะๆครับ เนื่องจากแบบมันเป็นมันเป็นประเพณีไทยอะครับ
ครับ
ครับ แล้วทำให้แบบ ถ้าเกิดคนมาเยอะก็ทำให้ครึกครื้น
ครับ
ครับทำให้ครึกครื้นครับ แล้วคนแบบหามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ แล้วบอกให้กับคนที่แบบคนไม่รู้จักว่างานเจดีย์เป็นยังไงความหมาย
ดูกันนะครับเรื่องของรองเท้าจ้า
เจดีย์เป็นยังไงครับอธิบายมาให้หน่อยครับ
ทำให้แบบคนได้แบบ
คนชักเยอะชักต้องระวังกันได้นะครับ
ทำทำให้คน ได้รู้จักแบบ ศาสนาแบบประเพณีครับได้มากราบไหว้กราบไหว้พระบรม
ดูแลกันเองนะครับ วางชุดในไว้ก่อน
สารีริกธาตุครับ ครับ แล้วก็มีงาน
อย่าไปวางขวางทางเข้าออกเป็นใช้ได้จ้า
มีงาน มีงานแบบ เวียนเวียนแบบเวียนผ้าครับ
ครับขอบคุณคร
เดิน
ได้ครับขอบคุ
ับ
ตามมาเลยครับ
ณนะครับ
ขอบคุณครับ